บทที่ห้า โลกบาดาล ที่จริงฉันสามารถพาเธอไปแบบกำหนดจุดเป้าหมายทันทีเลยก็ได้ แต่เพื่อให้เธอนึกภาพออกว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร ฉันจะค่อยๆพาเธอลงไปเห็นทั้งกายภาพภายนอกและภายในเลย ได้ครับ ผมตอบ ทำเหมือนว่าเรากำลังขับยานบินขนาดเล็กเข้าไปในยานแม่ดีไหม เขาอธิบายเสริม ดีครับ ผมจะได้ทำความเข้าใจภาพรวมด้วย ผมตอบ จากนั้นเขาก็ค่อยๆพาผมลอยต่ำลงเรื่อยๆ สู่มหาสมุทรอย่างช้าๆ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับท่าน ผมท้วง หลังจากที่เท้ากำลังจะแตะพื้นผิวน้ำ มีอะไรหรือ เราจะลงไปด้วยตัวเปล่าๆอย่างนี้เลยหรือครับ ผมไม่สามารถหายใจใต้น้ำได้นะครับ ผมพูดขึ้น อย่ากังวลไปเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางด้วยจิต ดังนั้นเธอจึงสามารถไปไหนก็ได้โดยไร้ข้อจำกัด เขาตอบ อ๋อครับ แต่ทำไมผมถึงมีความรู้สึกเหมือนจริงมากๆเลยล่ะครับ ผมชักสับสนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วสิ ทั้งการสัมผัสมือของท่าน ทั้งเสียงคลื่น เสียงลม กลิ่นทะเลที่สัมผัส มันเหมือนจริงมากๆเลย ผมตั้งข้อสังเกต ก็มันจริงนะสิ เพราะจิตนั้นสามารถสัมผัสกับทุกสรรพสิ่งตามที่มันเป็นจริงได้ และยิ่งกว่านั้นคือมันยังสามารถสัมผัสกับมิติต่างๆได้มากกว่าขณะที่เธอมีร่างกายด้วยซ้ำ หรือพูดง่ายๆว่า นี่คือสภาวะที่แท้จริงที่เธอจะเป็นหลังจากที่เธอเหลือแต่จิตหรือตายไปแล้ว เขาตอบ โอ้ จริงเหรอครับ ผมอุทานด้วยความประหลาดใจ พร้อมกับสำรวจความรู้สึกของตนเองอีกครั้ง หลังจากนั้น เขาก็พาผมดำดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทร สิ่งที่เห็นตอนนี้คือ ฉากรอบตัวผม เป็นทะเลสีน้ำเงินใส ราวกับกระจก และผมก็กำลังอยู่ท่ามกลางฝูงปลาโลมาจำนวนมาก แต่ลักษณะที่ผมเห็น คือเห็นพวกมันมีเส้นใยเล็กๆ เรืองแสงกระจายอยู่ทั่วลำตัว เส้นใยเหล่านี้ได้เปล่งประกายออกมาเป็นสีสันที่หลากหลาย คล้ายกับว่ามันถูกวาดด้วยลายเส้นปากกาเรืองแสงสีต่างๆ พวกมันมีจำนวนเยอะมาก และกำลังว่ายวนไปมาทั่วบริเวณ ทำไมมีแต่ปลาโลมาเต็มไปหมดเลยล่ะครับ ผมถาม พวกเขามาทำหน้าที่สองอย่างคือ หนึ่ง มานำทาง เวลามียานบินขนาดเล็กที่เพิ่งเดินทางมาจากดาวเทิงร่า หรือจากดาวอื่นๆเป็นครั้งแรก ยานเหล่านั้นจะต้องมาพำนักอยู่ที่นี่ก่อน เปรียบเสมือนที่นี่เป็นจุดนัดพบก่อนที่จะแยกย้ายกันไปประจำการตามบทบาทของตนเอง ในพิกัดต่างๆ เมื่อเขานำยานลงมาใต้น้ำแล้ว ปลาเหล่านี้จะทำหน้าที่ชี้ช่องทางเข้าให้ โดยพวกเขาจะเว้นช่องให้เราเห็นเป็นทาง คล้ายเป็นรันเวย์ของเครื่องบิน เขาอธิบาย แบบนั้นใช่ไหมครับ ผมตอบ พร้อมกับชี้ไปในทิศทางที่ว่า ซึ่งมันเหมือนกับการแหวกเป็นช่องทางให้เห็นได้อย่างชัดเจน เพราะสองข้างจะเต็มไปด้วยปลาโลมาเรืองแสงจำนวนมาก ใช่แล้ว และหน้าที่อย่างที่สองของพวกเขาคือ มาต้อนรับ เธอเห็นลักษณะการว่ายวนซ้ายทีขวาที พร้อมกับผงกหัวขึ้นลงของพวกเขาไหม นั่นคือการแสดงการต้อนรับ เห็นครับ พวกเขาว่ายได้พร้อมเพรียงอย่างกับนัดกันมาเลยนะครับ ใช่ ที่จริงเขาไม่ได้นัดกันหรอก พวกเขาเพียงทำตามรหัสที่ถูกใส่เข้าไปตั้งแต่แรกเท่านั้น รหัส ผมทวนคำ หรือที่พวกเธอเรียกกันว่าสัญชาตญาณนั่นแหละ ปลาโลมาและปลาวาฬทุกตัว จะมีรหัสการนำทางนี้ติดตัวมาตั้งแต่ครั้งแรกที่มาอยู่ที่นี่ เขาอธิบายเพิ่มเติม เราค่อยๆเลื่อนตัวต่ำลงไปตามทางที่ปลาเหล่านั้นสร้างขึ้น ยิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมืดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งทุกอย่างเป็นสีดำสนิท พอมาถึงตรงนี้ ผมเข้าใจเลยว่า ทำไมต้องให้ปลาโลมาพวกนี้นำทาง เพราะสิ่งที่เห็นมีอย่างเดียวคือ ฝูงปลาโลมาเรืองแสงเหล่านี้เท่านั้น เราดำดิ่งลงไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดจุดที่ปลาโลมามาส่ง ท่านโพเชครับ ยังไม่ถึงอีกเหรอครับ ผมถามขึ้น ระหว่างที่รู้สึกว่าเราใช้เวลานานพอสมควรแล้ว ที่จริง ตอนนี้เรากำลังอยู่ข้างลำตัวของยานแล้วล่ะ เรากำลังอยู่ระหว่างซอกแคบๆ ที่มีความลึกประมาณ สิบสอง กิโลเมตรจากผิวโลก โดยผนังด้านหนึ่ง คือดินหินที่เป็นพื้นโลก ส่วนอีกด้านหนึ่งคือผนังยานของเรา พอเขาพูดจบ ก็ปรากฏแสงสลัวสลัวที่ด้านล่างใต้ฝ่าเท้า ซึ่งเมื่อมองลงไปมันก็ค่อยๆใหญ่และสว่างขึ้นสว่างขึ้น เมื่อเราเข้าไปใกล้แสงนั้น ภาพของผนังด้านหนึ่งที่เป็นหินก็ปรากฏชัดเจน มันเป็นหินขรุขระมีร่องรอยการแตกหัก เป็นพื้นผิวที่เป็นธรรมชาติอย่างชัดเจน ผิดกับอีกด้านหนึ่งที่ถึงแม้ว่าจะมีสีสันคล้ายกันคือดำๆเทาๆ แต่มันก็ดูราบเรียบเสียจนไม่สามารถปฏิเสธได้ว่านี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ใช่ธรรมชาติ เมื่อผมอยู่ตรงจุดนี้ ผมรู้สึกว่ากำลังอยู่ตรงกลางระหว่างซอกกำแพงที่สูงชันตั้งฉากขนานกันลงไป ไม่กี่วินาทีถัดมา ท่านโพเชก็พาผมมาถึงจุดที่ลึกที่สุด ตรงส่วนนี้มีลักษณะโค้งคล้ายกับหม้อแต่เป็นก้นหม้อขนาดใหญ่ เราค่อยๆเลื่อนตัวมุดเข้าไปตามแสงสว่างที่อยู่ด้านใต้ จากตอนแรกที่เป็นลักษณะการลงมาตามแนวดิ่ง แต่ตอนนี้เราค่อยๆเปลี่ยนเป็นแนวระนาบ เพราะผนังด้านบนราบเรียบ ส่วนผนังด้านล่างเป็นหินขรุขระแทน ถึงไหนแล้วครับ ผมถามหลังจากอยู่ในความเงียบมาสักระยะ ตอนนี้เรากำลังมุดเข้าไปใต้ท้องยาน และจากนี้อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร ก็จะถึงทางเข้า ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าประตูของยานลำนี้ เขาตอบ ทำไมมีเก้าประตูล่ะครับ เลขเก้ามีความหมายอะไรหรือเปล่าครับ ผมถามเพราะรู้สึกว่ามันแปลกๆ ไม่มีเรื่องเลขศาสตร์ใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากยานลำนี้มีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารมาก หรือกว้างพอๆกับกรุงเทพที่เธออาศัยอยู่ ดังนั้นทางเข้าจึงต้องกระจายอยู่ในทุกทิศทุกทางทั้งหมดแปดทิศ เพื่อความสะดวกในการเข้าออก ส่วนอีกประตูหนึ่งที่เหลือคือ ประตูที่อยู่ตรงกลาง ประตูนี้ปัจจุบันไม่เคยได้ใช้เลย มันจึงถูกปิดตายมานานมากแล้ว ทำไมล่ะครับ ผมถาม ที่จริง ประตูนี้คือประตูหลักหรือประตูใหญ่ ยานบินเล็กทุกลำที่จะเข้าออก มักจะใช้ประตูนี้ แต่จะใช้เฉพาะเวลาที่ยานลอยอยู่ในอวกาศเท่านั้นนะ แต่เมื่อมันมาจอดอยู่ที่ก้นมหาสมุทรแบบนี้ และมันก็จอดมานานแล้วด้วย ประตูนี้จึงไม่เคยถูกใช้งานอีกเลย เขาตอบ อ้อ อย่างนี้นี่เอง ผมและท่านโพเชเลื่อนตัวเข้าไปเรื่อยๆ ไม่นานนัก ก็เห็นที่มาของแสงสว่าง มันคือช่องทรงกลมขนาดใหญ่ ที่ส่องแสงลงมาจากเพดานด้านบน มองดูคล้ายไฟดาวไลท์ในบ้าน จะผิดกันก็ตรงที่มันมีขนาดใหญ่โตมาก ถ้าคำนวณจากสายตา น่าจะกว้างสักหนึ่งร้อยเมตร ถึงแล้วใช่ไหมครับ ผมถามทันที ใช่ นี่คือประตูทางเข้าทิศตะวันตก แต่เป็นทิศที่ไม่ได้อ้างอิงกับทิศบนโลกข้างบนของเธอนะ มันคือทิศตะวันตกเฉพาะภายในยานของเราเอง เขาอธิบายแบบเป็นปริศนา ยังไงนะครับ ผมถามทันที หมายความว่า ภายในยานลำนี้ เรามีพระอาทิตย์เป็นของตัวเองน่ะสิ เขาตอบ มีพระอาทิตย์อยู่ในนี้ด้วย เป็นไปได้อย่างไรครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเธอเข้าไปดูด้วยตาเธอเองดีกว่า แล้วฉันค่อยอธิบายกลไกของมันภายหลัง เขาตอบ พร้อมกับพาผมเลื่อนตัวขึ้นในแนวดิ่ง ระหว่างช่องวงกลมที่เป็นต้นกำเนิดของแสงสว่าง ทันทีที่ผมและท่านโพเชลอยตัวสูงขึ้นไปในช่องทรงกลม เราก็โผล่ขึ้นจากผิวน้ำ เราลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำที่ราบเรียบใสสะอาดสูงราวสองเมตร เมื่อมองขึ้นไปด้านบน ก็เห็นเป็นผนังทรงกระบอกความสูงประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ความรู้สึกคล้ายๆกับว่า เรากำลังอยู่ที่ก้นบ่อน้ำ แต่เป็นบ่อน้ำที่กว้างมาก ผนังทุกด้านของช่องทรงกลมนี้ อัดแน่นไปด้วยแท่งคริสตัล ที่มีลักษณะเป็นผลึกแก้วสีขาวใสแวววาว และแท่งคริสตัลเหล่านี้ก็มีแสงเรืองออกมาจากภายใน ทำให้ผนังทั้งหมดสว่างไสวเหมือนเปิดไฟ ผมมองขึ้นไปด้านบน เห็นมีน้ำไหลลงจากด้านหนึ่ง มองดูคล้ายกับน้ำตก น้ำที่ตกลงมาแตกเป็นฝอยละเอียด ทำให้ภายในช่องนี้เย็นและชื้น ท่านโพเชพาผมลอยตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ จนพ้นปากปล่องทรงกลม ทันทีที่พ้นขึ้นมา มันทำให้ผมต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็นก่อนหน้าที่จะได้เข้ามาในนี้ ภาพในหัวขณะที่ผ่านความมืดมิดและคับแคบมา ผมคิดว่ามันคงจะเป็นสถานที่ที่มืดสลัว เป็นเหมือนถ้ำ เป็นเหมือนโพรงใต้ดินที่อับชื้น แต่มันกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง